คลิปนี้นะครับก็จะมาแชร์เรื่องของคำว่าเหมืองแตกนะว่ามันคืออะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะก็ไปชมกันในคลิปได้เลย ก็สวัสดีครับเพื่อนๆคนผมพีจ่ายพี Channel นะครับ channel นี้เนี่ยเน้นให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเอาการ์ดจอนะครับที่ไว้เล่นเกมไว้ตัดต่อเนี่ยเอามาขุดเหรียญคริปโตเคอเรนซีเพื่อสร้างรายได้กันนะครับประเด็นวันนี้นะครับก็คือเรื่องของคำว่าเหมืองแตกนะครับซึ่งเพื่อนๆถามกันมาเยอะเฮ้ยเหมืองแตกอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเหมืองจะแตกหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับผมเองก็จะเอามาเล่าให้ฟังในมุมมองของผมนะว่าเอ้ยเหมืองแตกที่ผมหมายถึงแล้วกันเนาะในหลายๆคลิปที่ผมกล่าวถึงว่าเอ้ยเหมืองแตกเหมืองแตกเนี่ยมันคืออะไรยังไงเนาะซึ่งถ้าใครอยู่ในวงการมายาวนานนะครับเกิน4ปีมาแล้วเนี่ยก็ต้องคุ้นเคยกับคำคำนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามือใหม่หน้าใหม่อะไรเงี้ยนะครับที่แบบว่ายังเป็น newbie ยังแบบ newbie อะไรเงี้ยอยู่นะก็อาจจะแบบงงๆเฮ้ยอะไรคือเหมืองแตกก็คือหลักๆเลยนะครับต้องกล่าวอย่างนี้ก่อนว่าต้นทุนของการขุดของเรานะครับนอกจากการซื้อเครื่องมานะครับแล้วก็ซื้อพวกการ์ดจอหรืออะไรเงี้ยเครื่อง ASIC หรืออะไรก็ตามเนี่ยมันก็จะมีต้นทุนแปรผันอันหนึ่งนะครับที่ผมกล่าวไปหลายๆคลิปแล้วแหละนะครับก็คือค่าไฟนะครับซึ่งต้นทุนแปรผันอันนี้นะครับก็คือมันมีหลายเรทเลยนะครับก็ขึ้นกับว่าเอ้ยเพื่อนๆมีระบบไหนอะไรยังไงเนาะแล้วก็บางคนเนี่ยบอกว่าเอ้ยเขามีไฟฟรีอะไรเงี้ยเนาะคือบางคนเขาก็ไฟฟรีจริงๆนะบางคนก็ขี้โกงเนอะวะแต่บางคนก็ไฟฟรีนี่ก็คือเขาผลิตไฟเองได้อะไรเงี้ยนะอาจจะเป็นโซลาร์เซลล์ก็ได้เนาะอาจจะเป็นบางคนก็เป็นอยู่ในโรงงานที่ผลิตไฟเองได้อะไรเงี้ยเนาะก็แล้วแต่แต่ละคนแล้วกันเนาะทีนี้ต้นทุนแปรผันไอ้ตัวนี้แหละที่ผมจะบอกว่ามันคือสิ่งหนึ่งนะที่ผมพูดว่าไอ้เหมืองแตกเนี่ยคือมันขุดแล้วมันไม่คุ้มค่าไฟโอเคเนาะคำว่าพอไม่คุ้มค่าไฟเนี่ยมันคืออะไรใช่ป่ะเราก็ต้องมารู้ก่อนนะว่าไอ้ต้นทุนค่าไฟเรามันเท่าไหร่นะครับก็คือจำนวนวัตต์นี่แหละนะครับที่เราใช้ขุดนี่แหละแล้วก็เอาไปคำนวณนะว่าวันหนึ่งแล้วกันเนาะเราเนี่ยเสียค่าไฟเท่าไหร่ แค่นี้เองแล้วถ้าเราวันหนึ่งเราขุดแล้วมันไม่คุ้มกับค่าไฟเนี่ยอันเนี้ยคือในความรู้สึกผมมันคือเหมืองแตกเนกอะวะแต่ว่าสำหรับบางคนเนี่ยเหมืองแตกก็ถ้าเกิดใครไปกู้ไปอะไรมาเนาะอย่างคลิปก่อนๆผมเคยทำคอนเทนต์มาแล้วแหละนะคือถ้าไปกู้มาเนี่ย เหมืองมันจะแตกได้ง่ายเพราะว่ามันมีต้นทุนค่าผ่อนเครื่องด้วยโอเคไหมแต่ว่าไอ้ต้นทุนค่าไฟนี่แหละที่เป็นตัวแปรหลักนะในมุมมองของผมนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนมี definition หรือว่ามีคำจำกัดความของเหมืองแตกที่ต่างกันไปเนี่ยก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวผมจะมาอ่านมานั่งพิจารณาแล้วกันนะซึ่งผมก็ขอเปิดหน้าจอเว็บหนึ่งขึ้นมาก่อนนะว่าไอ้ที่ว่าเหมืองจะแตกเนี่ยยังไงนะอ่ะ ก็มาดูกันที่หน้าจอกันเลยนะครับ ก็เข้าเป็น What to Mine แล้วกันเนาะ What to Mine เนี่ยเป็นเว็บ main หลักแล้วกันเนาะที่เอาไว้เปรียบเทียบเอาไว้ดูแล้วกันเนาะว่าอะไรยังไงเมื่อไหร่ดีอะไรเงี้ยนะครับ ทีนี้ก็มาคลิกเอาเป็น 160 Super แล้วนะครับ กด calculate ไปเลยนะครับ เราก็จะได้ค่าของตัว 160 Super นะครับ ซึ่งมันก็บอกว่าเฮ้ยไปขุด Ether สินะเนี่ยนะไอ้ส่วนตรงนี้แหละนะครับที่แบบว่าเอ้ยเหมืองจะแตกไม่แตกนะ เพื่อนๆมาคำนวณตัว profit กันตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็คือ cost นะครับ เราต้องใส่ไปแบบเป็นจริงเป็นจังเลยนะว่าเฮ้ยค่าไฟเราเท่าไหร่นะครับ อย่างของผมเนี่ยผมก็ตีเป็น 0.2 นะครับ คูณกับดอลลาร์ไปแล้วเนี่ยยังไงมันคือค่าไฟแบบที่เฮ้ยต้องจ่ายจริง ๆ อยู่แล้วนะ พอลบหักลบ efficiency อะไรต่างๆ เนี่ยเพื่อนๆก็มาลองกดตรงนี้นะเนี่ยเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนให้เพิ่มขึ้นแล้วกันเนาะจากที่มัน default เป็น 0.1 เนี่ยก็อัพเป็น 0.2 กันไปให้หมดเลยนะครับเนี่ยนะก็จะได้ค่าไฟออกมาเนี่ยพอเวลาหักค่าไฟไปแล้วเนี่ยเราจะรู้แล้วว่า เอ้ย มันจะเหลือเท่าไหร่ อันนี้นะ อย่างตอนนี้เนี่ยก็คือเหมืองมันไม่แตกหรอกนะ มันก็ยังได้กำไรอยู่ ซึ่งต่อไปของ 160 Super นะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 1.96 นี้ก็คือ 30 31 แล้วกันนะอ่ะก็คือ 60 บาทนะ นี่คือกำไรนะ หักค่าไฟแล้วด้วย มันยังได้กำไรอยู่นะ มันไม่ใช่หนีหายกันไป ทีนี้อันไหนที่ไม่คุ้มค่าไฟบ้างนะครับ เพื่อนๆก็เลื่อนลงมาอันดับท้ายๆแล้วกันนะเนี่ยไอ้พวกแก๊งติดลงติดลบเนี่ยนะ เนี่ยในตระกูลซีรีส์ ETH เนี่ยไอ้ตัวแรกเนี่ยก็คือ Ether Gem นะครับ E-Gem อันนี้นะ ติดลบไปแล้วนะครับ คือถ้ามันติดลบอย่างนี้ก็แปลว่าขุดแล้วไม่คุ้มนะก็คือขุดไปโดนค่าไฟกินไปหมดนะครับโอเคนี่นะวิธีการดูแบบง่ายๆนะอันนี้นะครับ คือถ้าจะมาถามว่า เอ้ย แล้วถ้าราคาไหนมันจะทำให้เหมืองแตกนะ อันนี้เนี่ยผมก็ขอนำเสนอเป็นแนวคิดแนวทางแบบคร่าวๆแล้วกันนะ คือมันจะพูดกันตรงๆ เป๊ะๆมันไม่ได้หรอก เพราะว่าเราไม่รู้เนาะ มันมีปัจจัยมากมายหลายอย่างที่เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าโมเดลในการคิดแล้วกันนะ มันน่าจะเป็นอย่างนี้แล้วกันนะ ก็คือใน What to Mine เหมือนเดิมนะครับ เรากดเป็น 160 Super นะครับ ทีนี้เอาจำนวนเหรียญที่ขุดได้นะ ไปหารด้วยค่าไฟแค่นั้นเองนะก็จะรู้ว่า เอ้ย เมื่อไหร่ราคาเท่าไหร่มันถึงจะเหมืองแตกอะไรเงี้ยนะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะ ตอนนี้เนี่ยเหรียญมันดูแล้วมันน้อยเกินนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเพิ่มแรงขุดนะครับ ด้วยการเพิ่มการ์ดแล้วกันเนาะ เอาสมมุติว่าเป็นเหมือง 160 Super 12 ใบนะ rig 12 ใบจำนวน 10 rig ก็คือ 120 ใบนะครับ กด calculate ไปเลย อ่ะพอ calculate เรียบร้อยนะ ค่าไฟผมเซตเป็น 0.2 อยู่นะ ตอนนี้นะ ก็คือขุด Ether นะครับเพื่อนๆ Ethereum นะครับ เลื่อนมาเลื่อนมานะ reward ที่ได้นี่ต่อวันนะ ถ้ามีแรงขุดเท่านี้นะ มี 120 ใบเนี่ย แรงขุดจะอยู่ที่ 3.5 กิกะแฮตนะครับ อ่ะ ได้เหรียญทั้งหมดนะ 0.12 นะ ให้เราเอาค่านี้นะครับ มาเป็นตัวตั้งต้นไว้ก่อนนะครับ ว่า เอ้ย เราได้เหรียญเท่านี้เนาะ ใน 1 วันเราได้เหรียญเท่านี้ ทีนี้เรามาดูว่า เอ้ย ค่าไฟเราโดนหักไปเท่าไหร่นะครับ เนี่ยนะ จริงๆก็ไปคำนวณจำนวนวัตต์แล้วก็คูณไปคูณมาได้เลยนะครับ แต่ในคลิปนี้นะ ผมจะขอเอาเป็นการหักลบไปแล้วกันเนาะ เอาตามที่เขาคำนวณแล้วกันนะ ก็คือ 286.84 นะครับผม หักลบด้วย 235 นะครับ อ่ะ ก็จะได้เป็นดอลลาร์มานะครับ ก็คือวันหนึ่งเนาะ ใน 1 วันเนาะ เสียค่าไฟไป 51.84 ดอลลาร์ ทีนี้ก็เอามาหารด้วยจำนวนอีเทอร์ที่ขุดได้นะครับ หารด้วยจุด 1229 ปึ้ง หน่วยมันก็จะออกมาเป็นดอลลาร์ ก็คืออีเทอร์นะครับ ก็จะต้องเป็นเหรียญที่ราคาอยู่ที่ 421 ดอลลาร์นะ ซึ่งมันคือเท่าไหร่ใช่ปะอ่ะผมตีให้เป็น 422 เลยแล้วกันนะ คูณด้วย 31.5 ตึงๆ อีเทอร์ต้องร่วงลงมาเหลือประมาณ 13,000 นะครับ ถึงจะเริ่มขุดไม่คุ้มค่าไฟ อันนี้มันเป็นคิดแบบว่าเทียบบัญญัติไตรยางโง่ๆแล้วกันเนาะ คือปัจจัยจริงๆเนี่ย บางทีกราฟที่เราเอามาคิดกันจริงๆเนี่ย ไม่ใช่กราฟดิ เป็นวิธีคิดจริงๆเนี่ย มันมี factor มีปัจจัยหลายอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วกันเนาะ ทั้งแบบว่ามีการหมุนเวียนของคนเนาะ เอ้ย พอร่วงลงมาหน่อย ไอ้พวกคนบางคนมันก็ตกกระจายเนกอะวะ เอ้ย ขาย rig ดีกว่า สมมุตินะ ขาย rig ดีกว่า ค่า reward เนี่ย มันก็อาจจะได้มากขึ้นเนอะไหมครับเพื่อนๆ คือหลายๆครั้งเนี่ย เพื่อนๆก็เคยเห็นอยู่แล้วเนาะว่า พอเหมืองหลายๆเหมืองปิดไปสมมุตินะ reward เราก็ได้เยอะเนาะ คือมันก็ relative เรื่องของการแชร์กันแล้วกันเนาะ ทีเนี้ยแต่เหรียญเนี่ยพอเรามาได้มาเยอะใช่ปะแต่ว่ามูลค่ามันตกลงคูณไปคูณมามันก็ยังพอก้อมแก้มได้เท่าเดิมหรืออะไรเงี้ยตามที่เคยนำเสนอกันไปนะครับ ทีนี้เนี่ยมันเนี่ยแหละปัจจัยพวกนี้มันเป็นปัจจัยที่เรา control ไม่ได้เนาะว่าเอ้ยตกลงคนมันจะอยู่ต่อไหมอ่ะถ้าสมมุติว่าคนอย่างผมเนี่ยผมก็อยู่ต่อผมก็ขุดไปเรื่อยของผมนั่นแหละนะ มันก็ ถ้าเกิดมันเป็นคนเนี่ยทุกคนมันคิดเหมือนผมหมดเลยเนี่ยก็คือยังอยู่ต่อเนี่ยไอ้ reward อันนี้เนี่ย มันก็จะได้เท่าเดิมนึกออกปะแต่ว่าในความเป็นจริงอย่างที่ผมว่าไปแหละพอเหมืองจะแตกปุ๊บเนี่ยมันจะมีบางคนเฮ้ยกลัวว่ะขายเครื่องนึกออกปะ แต่ถ้ามันมีคนไปช้อนซื้อเครื่องมา เฮ้ยขอซื้อหน่อยอะไรเงี้ยนะแล้วก็เอากลับมาเปิดเนี่ยเป็นการทำให้ hash ทั่วๆไปหรือว่าค่า diff อะไรเงี้ยมันจะเท่าเดิมเหรียญที่ขุดได้มันก็จะเท่าเดิมนะ ไอ้นั่นน่ะ <laughs> ก็คือเหมืองมันก็จะแตกเร็วตามทฤษฎีของผมแต่ทีเนี้ยมันคุยกันลำบากแหละนะแต่ว่าให้เรารู้ไว้ก่อนนะว่าเนี่ยคิดแบบโง่ๆของผมแล้วกันเนาะมันก็จะประมาณอย่างนี้แหละคือถ้าเกมเมอร์นะครับเข้ามาดูคลิปนี้นะครับก็อาจจะรู้สึกไม่ชอบสิ่งนี้นะครับเหมืองยังอยู่ได้อีกนานนะในรอบนี้นะครับเพราะว่า ดูทรงแล้วเนี่ยกราฟเหมือนจะขึ้น โอเคเนาะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แหละนะมานำเสนอไอเดียเรื่องของคำว่าเหมืองแตกกันนะครับแล้วก็มาดูวิธีการคำนวณในแนวคิดของผมนะครับถ้าใครคิดว่ามีวิธีคิดที่มันเจ๋งกว่านี้นะครับก็แชร์กันนะครับคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมเองก็จะเอามาศึกษาเอามาปรับระบบความคิดของผมเองโอเคเนาะก็ท้ายคลิปนะครับยังไงก็ฝากร้านกันนิดนึงนะครับ iPitch Studio ใน Shopee นะครับใครต้องการเพิ่ม diff เพิ่ม rig เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยครับไปอุดหนุนเคสของผมกันได้นะครับเป็นเคส rig ทำจากพลาสวูดโอเคเนาะก็เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีครับผม